อะไร นี่ผมจะเล่นมายากลให้ดู ลองดูข้างหลัง นี่ เป็นไงเครื่องยนต์แม่งโคตรใหญ่เลย เครื่อง สองจุดแปด รุ่นย่อยตัว V ทายถูกกันไหมครับ เครื่อง สองจุดแปด รถอะไร ไปไปดูดีกว่า นี่ครับ FORTUNER นะครับ TOYOTA FORTUNER หน้าใหม่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เลยนะคันนี้นะครับ แล้วก็รุ่นย่อยตัว V นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า นี่ อ่า โอเค ไม่ใช่นะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะ อ่า ปีผลิต สิบห้า จด สิบหก เออ กว่าจะถูกโถ่เอ้ย มา นี่ครับ สีดำนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมคันนี้เก็บสีน้อยมากนะ อ่ะ มาดู มาดูรายละเอียดเชิงลึกดีกว่า คันนี้ดูไฟก่อน นี่ ไฟนะครับ เป็น บี ไอ Beam แอล อี ดี หรือเขาเรียกว่า B Beam แอล อี ดี นะครับ นี่เห็นไหม ด้านในเป็นโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี ล้อมรอบด้วยนะ โคตรเท่เลยคันนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียม ดูสภาพ มือสอง ดูสภาพครับพี่ๆ เป็นไง โอ้โห ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาไม่ถึง เก้าแสน ผมพูดแค่นั้นก่อน ไฟตัดหมอกนะครับ ติดโครเมียมเรียบร้อย โอ้โห โคตรสวยเลย มาเดี๋ยวผมอธิบายแบบว่ากระชับกระชับคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอา ล้อแม็ก ตัวนี้บอกก่อนนะครับ เป็นอลลอยแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นแบรนด์โตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ขอบ สิบแปด หน้ายางที่ สองหกห้า แล้วก็แก้มอย่างที่ หกสิบ เออ สเปคธรรมดาธรรมดานะ โช้คยังไม่ได้เปลี่ยน โช้คเป็นโช้คเดิมโรงงานนะครับ เรื่องของกระจกนี่ตัวนี้เป็นตัวปรับพับไฟฟ้าแล้วนะ เอ่อ ไฟเลี้ยวขึ้นมาบนโคมนะครับ แล้วดูที่ฝากระจกเห็นไหม เย็ด ได้ปะวะ <laughs> โอเคนะครับ มีการแบ่งลมได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวบัง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กันคิ้ว คิ้วกันศาสตร์ อ่า เป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้นะครับ คิ้วกันศาสตร์เป็นของ FORTUNER นะครับ ที่ติดมาจาก เอ่อ ศูนย์นะครับ ศูนย์ป้ายแดงนะ เอ่อ กระจกแท้นะครับ ที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ทำงานร่วมกับกุญแจกดไปก็คือล็อกเลย เป็นไง สะดวกสบายเกินนะ แล้วก็วิธีการก็คือเอากุญแจเข้ามาใกล้ๆ เปิดไม่ออกนะครับ ต้องกดอีกทีนึง นี่เห็นไหม อ่ะ มาดูด้านในดีกว่านะครับ ด้านในมาดู นี่ โอ้โห รถราคาไม่ถึงล้าน ไม่ถึงล้านดูด้านในนะครับ โคตรสปอร์ตเลย ใครที่ตามหา FORTUNER หน้าตัวนี้อยู่นะครับ คือหน้าตัวเจนใหม่แล้วนะครับ ต้องรีบแล้วนะ โครงสร้างเดิมนะครับ ด้านในสวยเป็นเบาะหนังด้วยนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ข้างใน two-tone ด้วยนะครับ นี่มาดูด้านหลัง เอาดูนะครับ ข้อดีของ FORTUNER นี่ เห็นไหมถ้าตัวประมาณผมนะครับ ก็จะขึ้นสบายกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่กว่านี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับ Fortuner ด้านใน เรื่องของแอร์เรื่องของอะไรนะครับ ก็เย็นถึงเลยนะครับเพราะเป็นตัวใหม่แล้วแอร์มันจะอยู่เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ต่อมาดีกว่าโอ้โหวันนี้พูดอะไรเนี่ยนะครับคันนี้ด้านหลังเป็นไงเริ่มจากไฟก่อนนะครับ ไฟก็มีการแบ่งลมนะ เพราะว่าเรื่องของเอ่อ aerodynamic นะครับเขาทำได้ดีมากๆเลยนะอ่ะไฟแท้โคมแท้นะครับ นี่ เป็นไงและที่สำคัญนี่เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับรถทุกคันติดฟิล์มใหม่ทุกคันนะครับ ใครที่เอ่อขณะที่เราติดฟิล์มจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี้มีสปอยเลอร์ใหญ่ๆยักษ์ๆดูนี่เห็นไหมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเป็นไงครับ โอ้โหใหม่เกินเดี๋ยวผมเปิดเปิดข้างหลังข้างหลังนะ ประตูไฟฟ้าปะประตูไฟฟ้าเป็นไงครับ นี่นะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่ารถแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะ นะครับเพิ่งมาจอดได้กี่วัน
วันนี้เลย
วันนี้เลยเพิ่งมาจอดได้แค่
ใช่
ไม่ถึงสิบนาทีมั้งผมก็มารีวิวเลยนะครับ สดๆไปกับท่านผู้ชมเลยไป น้องอ่านเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านในแล้วสตาร์ทรถให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะจบคลิปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี่มาดูนี่ นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าแอร์จนถึงด้านหลังเลยนะแอร์เยอะมากๆนะครับ ด้านหน้าสี่ แล้วก็ตรงกลางสองแล้วข้างหลังไอ้ข้างหลังสองนะครับแล้วดู อ่าด้านล่างไม่ต้องพูดถึงนะ ด้านล่างก็คือมีการทำความความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับโครงสร้างเดิมโรงงานด้านล่างเดิมเดิมโรงงานไปไปดูด้านในดีกว่า อะไรนี่ผมจะเล่นมายากลให้ดูลองดูข้างหลัง นี่ เป็นไงเป็นไงครับเปล่า รีโมทเห็นไหมลืมบอกรีโมทก็คือมีการปิดท้ายเปิดท้ายได้นะครับนี่คือสะดวกสบายนะเห็นไหม เออ ราคาประมาณ แปดแสนนิดๆสบายขนาดนี้ไปดูด้านในดีกว่าไปลองเลย ตามมาเลยใช่ไหมไม่คัดใช่ไหม ไม่คัดเทคไปนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแผ่นได้เลยนะครับ ทุกอย่าง full option มากๆนะครับคันนี้ออโต้ ทุกบานเลยที่ปรับกระจกนะครับพับไฟฟ้า central lock นะครับระบบไฟฟ้าเกือบหมดแล้ว ที่แต่งเพิ่มเรื่องของตัวเสียงแหลม อ่าต่อมาเรื่องของระบบมาดู เปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้อ่านว่าอะไร power door ใช่ไหม อ่า power power door off นี่เห็นไหมตัวเรื่องของตัว A ก็คือเอ่อ start stop ไม่มีเยอะนะระบบไฟฟ้ามาดูอีกนี่ เบาะยังเป็นปรับไฟฟ้าเลยกี่ระดับเนี่ยให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โห แปดระดับนะครับแล้วก็ที่สำคัญระบบ Airbag เขาเยอะมาก นะครับขนาดว่าตรงนี้เขายังมี Airbag เลย นะครับ Airbag เยอะความปลอดภัยเยอะพวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงครับเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยแบบเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็มี โคตรเท่เลยผมชอบไอ เขาเรียกว่าฟังก์ชันนี้มาก รู้ไหมคืออะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
มาดูเขาเรียกว่า paddle shift นี่นะครับ เกียร์มือเห็นไหม นี่ครับ วิธีการใช้ก็คือกดเกียร์เข้าไปตัว M เห็นไหม นะครับ อันนี้ตามรอบนะนะครับ ปรับนี่ทำงานแบบโหคือขับรถเหมือนขับรถสปอร์ตคันหนึ่งอะ ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนนิดๆผมบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู insert โดยรวมดีกว่า โอ้ยสะใจสะใจนะครับ นี่มาดูเรื่องของราคากันเลยดีกว่า เดี๋ยวดูไมค์ก่อนไมค์มันติดอยู่ โอเค ราคาคันนี้คุณพี่ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ตามป้ายเลย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนกี่บาทแล้วทีนี้นะครับ บอกก่อนคันนี้ดอกเบี้ยได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะสำหรับเครดิตดีนะครับ สองจุดเก้าเก้า ก็อยู่ประมาณสักหมื่น เท่าไหร่วะ ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก TOYOTA FORTUNER หน้าใหม่ตัวนี้ คุ้มค่าไหมครับ พร้อมกับรับประกันสูงสุด สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ชุดเกียร์ช่วงล่าง ภายในห้องโดยสาร แล้วก็หน้าห้องเครื่องนะครับ โอ้โห สองร้อยสามสิบห้า รายการเลยทีเดียวนะครับ ถ้ายังไม่พอนะ ฟรีจัดฟรีส่ง ฟรีโอนอีกต่างหาก แล้วส่งก็คือส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะ เป็นไง ยังไม่หมดแค่นั้นนะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก เอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหม
อยากได้แม็กใหม่
อยากได้แม็กใหม่เหรอ นี่ครับ ไม่ให้ เดี๋ยวไปรอดูว่าผมจะให้คลิปไหน บ๊ายบาย